ปล้ำกันเลยหลายคน มันมาไม่ทีวันนี้ไม่เอายาให้ที ผมไม่ได้กลางล่างมันเข้าไม่ได้ ข้างหน้าได้แต่เดียวถึงปล้ำได้กลางล่าง นั่นวันเดียวมันไม่ให้มันเดียวเลือดมันจะนี่แต่ตอนนั้นมันจังหวะพอดีเลย
ในแพร่ตรงนู้นครับที่ชูดิ
เอาที่แพร่ครับ นี่ครับ
อืม
ถ้าไม่ช่วยก็เรียบร้อยได้วันนั้นครับ ไอ้คนใจโปรไอ้ผมก็ว่าแกเลยอยากเข้าไปช่วยผมไม่ติด
ครับ ครับช้างนี่ซื้อมาจากไหนครับ
เจอมันจะไอ้ทุกขีรินกับ
ปล้ำกันเลย
นราธิวาส
กี่ปีมาแล้วครับ
หลายคน
เจอมา8 ปีครับ
ราคาเท่าไหร่ครับตอนนั้น
เนี่ยหลานอาเทศ
เดือนหนึ่งไม่เอายา
อยู่ในสัญญา
พฤติกรรมเขาเปิดรู้บ้างช้างตัวนี้
พฤติกรรมว่ามันก็ทำเขามา ทำมาประมาณเรา กาวทบขึงต่างป้อม ได้กันไหน
คือลาทุดนี่
หลาทุดป้อมไม่ตายครับ
แต่งปัดกันเลยนะ
มันเปิดได้ดมเลยครับมันกดลงไปเลย ผมมาทำพอถอยรู้แต่ก็มันก็ถอยหลังกลับ
แต่ก่อนหน้านี้ครับ
ก่อนหน้านี้แกว่าเต็บรออันไหน โอ้ยิงย่าหม้ออย่างหม้อปลายพญาหม้ออย่างวัดกระบี่กับนายอำเภอปลายพญามาเกายิงย่าครับ
กลางล่างมันเข้าไม่ได้ ข้างหน้าได้แต่เดียวปล้ำได้กลางล่าง
แต่มันทำลายลูกใจกับผ่านทางมาก่อนนะ
จำมาก่อนครับ
มันเสียชีวิตเหมือนกัน
เสียชีวิตครับแต่งก้าวข้างซ้ายลูกข้างขวา ลูกว่าข้างล่างครับ
เป็นปัญหา
กวานนู่นเนี่ยต้องใช้ทุกปุ๋ยครับ
นั่นวันเดียวมัน
มัน
ให้มันเดียว
ดอนเลยนะ
โดน
แต่ตอนนั้นมันจังหวะพอดีเลย
เป็นแต่ถ้าทำไม่ทำแบบนั้นวันนั้นก็
ในแพร่ตรงนู้นครับที่ชูดิ
มีคนเสียชีวิตเมื่อแล้ว
อ
พอทุกคืนเลยถ้ามันตั้งใจทำเนี่ยคือทำตายทุกคนผมคนเดียวเลยไม่ตาย
ม
เลยต้องล้ำค่าจิตขนาดนั้นเลยใช่ไหม
ไม่กับลำต้องลำแกทกร้อนคือว่า
ถ้าไม่ช่วยก็เรียบร้อยได้วันนั้นครับ
ไม่ทำได้ก็คือทกร้อนถ้าว่า
ไอ้คนใจโปรไอ้ผมก็ว่าแกเลยอยากเข้าไปช่วยผม
ไปทำได้ก็คือวางโต๊ะ
อ๋อ
คือว่าไม่ยัดให้คนแก่เขาเลี้ยงให้กินยาคนแก่ใช้เวร ครับให้คนแก่เขาอยู่ได้
ก็คือ
ถึงกับจะทำไม่ทำไว้แบบนั้นไม่ได้เพราะมันริ้วจางมันริ้ว
อันตรายไง
กับเพราะมันยังอายุอย่างน้อย
อ๋อคือขนาดไม่ตกมันได้มันก็
อันก็ไม่ใช่ตกมันที่ไม่เคยตกมันแกว่าจำพ้นมา
แต่มันดูไรนะ
กับดูได้ครับ
ซึ่งในตัวใจห้องอีทำปืนเขา
ถ้าว่าเขาซื้อก็ได้ เราก็ไม่อ่านชื่อนะ แกอายุกับผมตลอดด้วย
มีประวัตินะครับ
มันมีประวัติอะไรกับตั้งกาวทบถึงนะครับ
มันฝึกยากไหมครับมันดื้อ
มันก็ มันเป็นบางช่วงอยู่
แล้ว
ถ้าดีดีใจให้ครับไปถึงยกไหว้เรียบร้อยครับ
หยุด ปกตินี่นะ
แล้วเม็ดกับปกติเม็ด แต่ถ้าว่า มันเนี่ยเปิดจับคำเดียวเลยพึ่งเดียว เอาทันทีถ้าคนไม่เข้าใจมาเลยได้
คือวันที่เกิดเหตุที่เรามันเกลียดนะมอง
มันไม่ได้เกิดอะไร มันมาดิกู้ปึบปับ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 เข้ามาเลย ก็เหยียบมาถึงยืนหนึ่งบอกว่าข้าวใส่โปรไอ้นุ่งข้าวใส่โปรก็หมายความว่า กว่าช่วยเลยกว่าช่วยแล้วก็
อ๋อแทง
ช่วยกันทำครับ
ถ้าไม่แทงมันกวัดเลยได้เลยนะ
มันกวาดเลยแหละกับไม่กวาดกระแจง มึงเลี้ยงติดได้เอาวะนะ
ซึ่งคนอยากจะ